ปิดท้ายกันที่ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้านะคะ ก็ปรากฏว่าปรับตัวลงค่ะ ดัชนีหุ้นไทยร่วงลงประมาณ 20 จุดด้วยกันตามตลาดหุ้นในต่างประเทศ หลังจากราคาน้ำมันดิบ WTI ดิ่งหนักมากนะคะ ติดลบเป็นครั้งแรก ประกอบกับผลประกอบการในไตรมาส 1/63 ของธนาคารกสิกรไทยก็ออกมาลดลง 34% ด้วยกัน ก็ทำให้มีแรงเทขายออกมาในหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็หุ้นขนาดใหญ่นะคะดัชนีช่วงเที่ยงค่ะอยู่ที่ 1,256.51 จุดค่ะ ลดลงไป 9.89 จุด มูลค่าของการซื้อขายอยู่ที่กว่า 26,000 กว่าล้านบาท ส่วนทางด้านของค่าเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้นะคะที่ 32 บาท 55 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็อ่อนค่าตามภูมิภาคค่ะ หลังจากที่เงินดอลลาร์นั้นแข็งค่า ส่วนทองคำนะคะ มาดูในด้านของราคาทองคำนะคะ ก็มีการปรับขึ้นบาทละ 150 บาทค่ะโดยราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ 25,950 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 25,750 บาทค่ะ